นำเข้าอะไหล่เรือเครื่องยนต์เรือจากฮ่องกงมาไทยนะครับ การนำเข้าอะไหล่เรือหรือเครื่องยนต์เรือจากฮ่องกงมาไทย เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่รับความนิยมในกลุ่มธุรกิจเดินเรือช่างซ่อมเรือผู้ประกอบการท่าเรือนะครับ ตัวผู้ที่ทำธุรกิจท่องเที่ยวทางน้ำในไทย โดยเฉพาะเรือสปีดโบ๊ทเรือประมงและเรือขนส่งขนาดกลางใหญ่ ทำไมต้องนำเข้าจากฮ่องกง ฮ่องกงเป็นศูนย์การค้าทางเรือของเอเชีย มีแหล่งจัดจำหน่ายอะไหล่เรือคุณภาพสูงจากยุโรป ญี่ปุ่น จีนและสหรัฐนะครับ ราคาดีกว่าซื้อซื้อจากตัวผ่านตัวแทนในไทย พร้อมกับเหมาะกับผู้ต้องการลดต้นทุนหรือหาของเฉพาะทาง มีสินค้าหลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เรือดีเซล อะไหล่ใบจักร เพลาขับชุดระบบความร้อนระบบไฟฟ้านะครับ กลุ่มสินค้าที่นำเข้าก็มีทั้งเครื่องยนต์เรือดีเซล ใบจักรเรือ อะไหล่ ระบบส่งกำลังเกียร์เรือ เพลาขับ ชุดควบคุมเรือ พวงมาลัยเรือ ระบบไฟฟ้านะครับผม ฉะนั้นหาก แล้วก็ทั้ง จี พี เอส Radar Sounder นะครับ หากต้องการนำเข้าจากฮ่องกงมาไทยติดต่อได้ที่แฟนเพจเกียร์ต้นอิมพอร์ตหรือ ไลน์ Official แอท สองเจ็ดสอง วี เอ็กซ์ ไอ พี อาร์ นะครับผม ฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ หากต้องการนำเข้าอะไหล่เรือมาไทย นึกถึงเรา เดี๋ยววิดีโอตัวเต็ม ผมจะแนะนำวิธีการค้นหาอะไหล่เรือจากฮ่องกงให้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้สวัสดีครับ